อันยองทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะไปเที่ยวที่บ้านหงหยกกันนะคะ โดยสมาชิกที่กำลังจะไป3คนนะคะ มีวิวแล้วก็
โอ้ปากแดงจังพักขัน
หงหยกนะคะ คนขับรถของเราวันนี้นะคะ ซึ่งต่อไปนะคะเราก็กำลังจะไปรับเพื่อนค่ะ มาดูกันนะคะว่าเราจะไปรับใครบ้าง ไปดูกันเลย
เฮ้ยมึงอันนี้มาห้อยทำไม เปิดไม่ได้
สวัสดีครับ คุณอยู่ในรายการ
อุ้ยไอ้ตุยไอ้ตุยแต่มือหน่อยไอ้กี้ถือไอ้ฟางเปล่าเดียว
แตะมือด้วยแตะมือด้วย แล้วมาแล้วมาแล้ว
มันจะยื่นให้ตุยเลย
สวัสดีครับ
โยกี้บ้างก็ทำทางไอ้ห่า แล้วกูผิดที่อะไรกูสั่งให้มันทำไหมล่ะ
กอกี้ทักทายกล้องหน่อย
บอกกู ไอ้กี้วันแม่จะทำไปตรงไหน
ไอ้เหี้ยกี่ไงไหนอยู่ไหน
กูเหรอ
มันขึ้นทางนู้นไอ้สัส
ไปแล้วนะไป
อ้าวกูขยับมัน ไหนแมงมุม
ไหนพักผ่อนประตูแล้ว
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ
อุ้ยตัวใหญ่จัง
ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย ตอนนี้เราก็รับทุกคนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ที่บ้านของหยกนะ เรากำลังจะไปไหน
อันนี้เราไปไหนอ่ะ
แล้วเราไปซื้อของค่ะวันนี้กินหมากะทุ
แล้วมีตังค์เหรอ
แล้วมันให้ในคลิปดังมากอะว่ากูตกรถ
หลังจากที่พวกเราถูกทิ้ง จาก รถกอล์ฟนะคะ เราก็ต้องเดินกลับบ้านกันเองสี่หน่อนะคะ
กลางถนน
กลางถนน เห็นกูปะไม่เห็นหรอก
ไม่เห็นมึงเถอะ
ดูพวกเราเดินกันถึงแล้วนะ แต่หงหยกขับรถนี้มารับ ดูหงหยกขับรถนี้มารับเราสี่คน ดูหงหยกขับรถนี้มา
ย้ายนะกูได้คนหนึ่งมั้ง
เฮ้ยทำทำไมอ่ะ รถใหญ่เกิน นี่นะครับ ก็กำลัง เชฟนะครับ เชฟข้าวฟ่างกับเชฟสุยก็กำลัง ทำหมูกระทะให้พวกเรากินนะครับ
ซอยจุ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 
ไม่เอา นั่นมันหมู
ฮะ
หมู
อ๋อ ซอยจุ
ไม่ถึงอันเนี้ยหมู
บอกพี่น่ารำคาญวะ
ถ่ายรูปดูเขาหมักอะไรบ้างนี่คือสูตรลับของเชฟสุย เชฟซุยอันนี้คือเคล็ดลับของเชฟซุย
ซอสหอยนางรม
อันนี้คือใส่หมดเลยปะ
มึงจะใส่หมดเลย
เกินไปวันนี้จะได้กิน เชี่ย
ไม่ทันมือไม่ทันมือ
วันนี้จะได้กินยำวุ้นเส้นไหม
อย่ามึงเส้นอยู่แล้ววิวนะ
ยำวุ้นเส้นอุ้ยข้าวฟ่างสวยมากเลยมุมนี้
สวยทุกมุมไม่ต้องชม
อยากเลิกขายแล้ววะ
อะไรมาบี้
แม่ไล่จะออกจากห้อง
แม่ได้ออกจากห้อง ทำไงอ่ะ
ว่าพี่ขอสัมภาษณ์หน่อยทำไมแม่ไล่ออกจากห้อง
บ๊อบบี้ทำไงอ่ะบ๊อบบี้
อ๋อเอาไปได้แล้วไปได้แล้วห้องพี่เย็นแล้ว
แม่เราจากห้องเดินมาอยู่
แม่ไล่ออกจากห้อง
แม่เราจากห้อง
แม่ไล่ออกจากห้อง
เดินมาฟ้องเดินมาฟ้อง
โอ๊ยโอ๊ย
นี่เราต้อง insert insert
ไม่ต้องป้าทำฉันอะ
insert insert
สิ่งเมื่อคนทำต้องหมักป้ามึง
น้ำอร่อยปะเนี่ย โทรศัพท์ใครอ่ะ
ไอวิว
ใครวะ
โอ๊ย ทุกคนก็กำลังจะเริ่มกินแล้วนะครับทุกคน หมูกระทะของเราก็พร้อมแล้ว
พร้อมเท่ากับ
พร้อมแล้วเท่ากับเพิ่งเตรียม
เป็นอะไร เมื่อกี้โดน ไปล้างน้ำก่อน
อันนี้คือหมูที่เชฟของเราหั่น
จัดฉันเกี่ยว
แล้ว ก็ลวง ไม่เห็น
อะไร
และนี่ก็คือ น้ำซุปที่แก้มกับสุยเป็นคนทำ
ใช้ได้หมดเลย แต่ว่าล้างก่อนนะ
แก้มกับสุยเป็นคนทำไม่รู้จะกินได้ไหม
ล้างก่อนนะมึง
แต่ได้ชัวร์ได้ชัวร์
รอบนี้เชฟกี้ขี้เกียจออกตัว
อันนี้คือผักที่ใครหั่น
ไม่รู้ ไอ้ฟางกับไอ้สุย
เชฟ แม่สี่เดือน คนนี้ อันนี้คือนักร้อง ประจำตำแหน่ง หน้า คาราโอเกะ
ต้องมีมันเลยอะ ฉันเลยอยาก
ต่อไปเป็นพนักงานเสิร์ฟ ทั้ง 80,000 คนของเรา
อะไรก็มา
สวัสดีครับนี่คือพนักงานเสิร์ฟของพวกเรา
โอ้ยใส่ฟิลเตอร์นี้ยังอ่ะน่ายิ้มมากเลยตอนเนี้ย
ไม่มีฟิลเตอร์
มีกี่อันแล้วอะ ห้าอุ้ยหมดแล้ว6 7
อันนี้ กำลังล้างอยู่ไป
หงหยก ทำอะไรกินอีคิว
ไม่ครบเหรอ
ไม่กบ มึงเอาแก้มอ่ะไอ้เหี้ยแก้มน้องยังทำผัดกะเพราเป็นเลยโอ้ยนี่แก้วนี้ก็ใช้ได้
แล้วมึงจะเป็นช่างถึงกูได้ทำไม
เดี๋ยวน่ากูอ่ะ
ตอนนี้กำลังไปไหนกันคะคุณยายอ่ะ
เราจะไปซื้อน้ำแข็ง
น้ำแข็งกันด้วยงบ100 บาทนะคะทุกคน ซึ่งเรามาแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวกับเงิน100 บาทเราจะได้น้ำแข็งหรือไม่น้ำแข็งซื้อร้านไหน <laughs> น้ำแข็งซื้อร้านไหนคะคุณยายอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอก ร้านนั้นเปิดแล้วมั้งเดี๋ยวดูร้านนั้นที่ปกติเคยซื้อ
โอเคค่ะ
อาจจะก่อนเพราะความฝากต่อเธอ ก็หลับตาที่ได้มองพระจันทร์ดูถึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระจกเจอ I say goodbye.
มานั่งนี่ก็ได้นะปีใหม่กลับ
บทบาทสายตาทำคำสัญญาเหลือเพียงความเหมือนเดิม แต่ไม่ได้จริงหนึ่ง พี่ส่งหวานหา ไกล
ทำไมต้องทานล่ะ
สาวใดไม่ทานรักว่า รูปไม่สวย ไม่ จะตาย
ขอเป็นตากล้องนะคะ เราจะไม่ดันรถ
ขึ้นมาเร็วขึ้นมา
ไปขยับไป โอเค นี่ แล้วคือรถก๊อฟก็คือรถแบตไม่เต็มสักทีเนี่ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง นั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
มึงนั่งได้เหรอ มึงจะไปพูดยังไงเนี่ย
ไป
กูมาไหนวะเชี่ยแต่รถมันเบามาก
โอ้โห หมาข้างหน้าคือ5-6 ตัว คือข้างหน้าคือหมาประมาณ
รถ
1 2 3 4 5 ตัว
รถเบามากเลยดิ
เดี๋ยวกูไล่ให้ ไอ้
อย่ามึงไง มึงรถเบามาก
ไม่เป็นไร
กลัวรถอะตรงนี้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไปไปไป
มึงยกเลี้ยวซ้ายใช่ไหมเนี่ย โอเค
เบรกมีเบรกไหมของหยก
อะไร
เฮ้ย มีปินปินไหมอะ
กิ่งไม้โดนตา
เฮ้ยเป็นอะไรไหม
ไม่โดนตากูแบบปุ๊บเข้าไปเลย
เป็นอะไรไหม
อะไรเข้าตาเปล่า
ไม่มึงขับมองทางไปอีกคนขับ
อ๋อประตูประตู
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉัน เออแม่งใครๆก็อยากให้ทายสุยอ้วก
ไม่ใครอ้วกก็ให้ถ่าย
ไม่นินทาทุกคนอะ
นี่
มา